ค่ะกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพร พารวยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมช่องสุภาพร พารวยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แอดก็สิได้แนวทางฮานอยจากปู่ฤาษีนพเก้ามาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับฮานอยนะคะเด้อค่ะ เพอฤาษีนพเก้าเพิ่นให้ มาแล้วเด้อค่ะเด้อฮานอยนั่นลองเสี่ยงมึงค่ะ มันสิเป็นเลขใหญ่หรือเป็นเลขฮานอยก็ มักเข้าฮานอยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่เป็นแนวทางฮานอยจากปู่ฤาษีเด้อค่ะเด้อปู่ฤาษีนพเก้าเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อแอดยัง พาชมบรรยากาศรอบๆสวนนะคะมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสค่ะมื้อนี้แอดสิไปตลาดนัดค่ะ โอ้บักมีใหญ่ไก่สุกแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะกับสวัสดีงามๆเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อเนี่ยเด้อค่ะเลข ฮานอยปู่ฤาษีนพเก้าเด้อค่ะเด้อค่ะ ปู่ฤาษีนพเก้าเพิ่นก็ให้สะสะท้อนแสงเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ห้าโอ้ยบ่ผิดค่ะ ขอโทษขออภัยเจ็ดห้าหนึ่ง เก้าแปด ห้าแปดหนึ่งห้าหกเด้อค่ะเด้อลองเสียงฮานอยเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี สักขึ้นมาแต่ละ ค่ะ เด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะฮานอยจากปู่ฤาษีนพเก้ามื้อนี้วันที่สามมิถุนายนเด้อค่ะเด้อ หกสี่ค่ะ เลขปู่ฤาษีให้มานั่น เจ็ดห้าหนึ่งเก้าแปด ห้าแปดหนึ่งห้าหกเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่มักฮานอยก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามักบ่ค่ะเลขตัวนี้ เอฟ ซี เลยสิไล่ตาเด้อ เนี่ยนะคะนะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะ เป็นเลข ฮานอยเด้อค่ะเด้อรอบแรงนี่เนาะค่ะ เป็นเลขฮานอยรอบแรงมือนี้เด้อค่ะเด้อรอบแรงมือนี้ของมือนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็สิไปขายของตลาดนัดเด้อค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ ก่อนไปขายของตลาดนัดก็เลย เอาเลขฮานอยมาฝาก เอฟ ซี ก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับข้อ เอฟ ซี นะคะเด้อผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านนะคะเด้อ แต่ว่าปู่ฤาษีให้มายามใดนั่น เลขฮานอยเพิ่นมักเข้าเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ ว่ามื้อนี้แอดก็ได้แนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากเนาะค่ะเนาะสำหรับข้อฮานอยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ นี่แล้วเนาะค่ะโอ้ชัดแล้วเด้อค่ะบัดนี้ค่ะ เอฟ ซี แดดส่องค่ะมันเป็นย้อนแสงนะคะ นะคะเด้อค่ะ นะคะ ลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะค่ะมื้อแลงหาหมานนะคะเด้อ เอฟ ซี การลงทุนมีการเสี่ยง เอฟ ซี ฮานอยก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะว่า ตรงกันกับที่ เอฟ ซี มักบ่เด้อค่ะผู้ที่มักเล่นฮานอยเนาะค่ะเนาะ ถ้าตรงกันก็จวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับข้อฮานอยค่ะ คันบ่ถืกก็อย่าด่าแอดเด้อค่ะเด้ออันนี้อยากให้ เอฟ ซี ได้ก็เลย ได้ขอฤาษีนพเก้าเพิ่นเด้อค่ะเด้อเลขตัวนี้ค่ะ ค่ะลองไปเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ แอดก็ว่าเลขงามๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สำหรับฮานอยมื้อแลงเนาะค่ะเนาะของวันที่สามเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วแอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุภาพร พารวยได้เด้อจ้าเด้อค่ะ ยังเป็นช่องน้องใหม่อยู่เด้อค่ะเด้อเว้าผิดเว้าถูก ทายบ่ชัดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวสิพยายามปรับปรุงหรือพัฒนาไปเด้อค่ะเด้อ ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะเด้อ เอฟ ซี ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ถืกฮานอยมื้อแลงนะคะโชคดี เฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ